ผมนายงานบิ๊กบี้ มาครับทีวีกันนะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องกันนะครับ ช่องแรกครับอย่าลืมกดติดตามที่ ต้าเลโมทีวีกันนะฮะ ช่องต่อมา ก็อย่าลืมติดตาม ที่อะไรนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ อยู่รายการนะเออก็อย่าลืมติดตามเขาได้ครับนะ ตอนนี้สมาชิกมีอยู่ มีอยู่สามสิบหกคนกันนะ เออต้องต่อมาอย่าลืมติดตามพี่พี่พี่อะไรกันวะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ แค่พี่อะไรเนี่ยฮะ อย่าลืมติดตามเขาหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืม มันนี่หน่อยนะฮะ คนต่อมานะครับอย่าลืมติดตามที่ ทีวีอะไรอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวนี้มีห้าคนอยู่นะฮะ ท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามเขาหน่อยนะฮะ คนต่อมาครับอย่าลืมติดตามให้พี่เจนตัดยีนทีวีกับพี่มือตัดยีนทีวีกันด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ อย่าลืมติดตามคลิปของผมก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ อย่าลืมติดตามคลิปของผมแล้วกันนะเดี๋ยวนี้สมาชิกมีอยู่นั้นสิบเอ็ดคนครับ ถ้า วัน วันที่สิบเอ็ดผมจะจะประกาศแจกบัตรดู มันนะฮะแม่หลังใบเองมันนะฮะมันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ